ต่อมาจะเป็นคำสั่ง add นะครับ โดยที่จะเอาค่า add R หนึ่ง R สอง นะครับ โดยที่เราจะเอาค่า R หนึ่ง นะครับ บวกกับค่า R สอง แล้วก็ไปเก็บในค่า R หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เอา R หนึ่ง เก็บกับบวกกับค่า constant แล้วก็ในเก็บในค่าเก็บใน R หนึ่ง นะครับ นี่ก็ R หนึ่ง บวกกับค่าที่อยู่ใน address หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็เก็บในค่าใน R หนึ่ง แล้วก็เอาตัวใน address หนึ่ง สอง สาม สี่ มา add กับ R หนึ่ง แล้วก็เก็บใน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับอืมโดยที่คำสั่งแรกนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็น P C สั่งมาปุ๊บ เก็บค่าคำสั่งใน I R ปุ๊บ เอาสั่งให้เอาค่า R หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ R สองปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้านี่ แล้วก็ add กันแล้วก็ปุ๊บส่งค่าออกมา เก็บใน R หนึ่ง ครับผมเอามาเป็นค่า constant นะครับ ก็ P C สั่งปุ๊บ เรียกมาก็เรียกมาสั่งปุ๊บใช้ค่าเก็บค่าคำสั่งใน I R ปุ๊บ เรียกค่าปุ๊บมาเก็บในตัว temporary คือ ห้าสิบห้า ปุ๊บแล้วก็ซื้อแล้วก็ใส่เข้าไปโป๊ะ แล้วก็โป๊ะ แล้วก็โล add กันปุ๊บปุ๊บเก็บใน R หนึ่ง ครับผม ต่อมาเป็นตัวเอ่อจากตัว จากตัว address นะครับ จาก memory มาบวกกับ R หนึ่ง add กับ R หนึ่ง นะครับ ก็ ตอนแรกก็ปึ๊บสั่งคำสั่งมาปุ๊บเก็บใน I R ปุ๊บปึ๊บ address ปุ๊บเข้า temporary temporary สองอันนะครับ แล้วก็ปุ๊บ address ปุ๊บแล้วก็หยิบค่าจากมาปุ๊บแล้วก็ปื๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับ แล้วก็เอาค่าจากใน ROM ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยในแรมปุ๊บเข้าปุ๊บแล้วก็ R หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ add กันปุ๊บแล้วก็ฟื้นเก็บใน R หนึ่ง ครับ ต่อมาเป็น address บวก R หนึ่ง เก็บใน address นะครับ เก็บใน memory นะครับ P C สั่งปึ๊บเข้าใน I R ปึ๊บ เอา address เก็บ address ปึ๊บตึ๊ดแล้วก็เข้า A D R ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บ แล้วเอาค่ามาปึ๊บปึ๊บกับ R หนึ่งตึ๊ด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 แล้วก็นี่ปึ๊ดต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 ึ๊ดก็ค่าที่ออกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็เก็บในแล้วก็ผ่านตัว A D R เพื่อไป address ของตัวต้องใส่ในแรมนะครับ เพราะว่าแรมสามารถเขียนได้หรือแล้วก็เก็บในตัวแรมครับผม